สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมอัดนะครับ Ford Car Shop นะครับวันนี้ผมมารีวิวนะครับรถเตรียมส่งมอบนะครับเป็น Wildtrak รุ่นเกียร์6 สปีดนะครับผมเพิ่มแพ็ค 50,000 บาทนะฮะก็จะเป็นคันสีเทาด้านหลังผมนี่เองเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าคันนี้มีดียังไงนะฮะออปชั่นจัดเต็มแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยนะครับ เอาละครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่น Wildtrak นะครับ Wildtrak Next Gen Ranger นะครับเกียร์6 สปีดนะครับผมเกียร์6 สปีดไฟหน้า LED C lamp แบบนี้เลยนะครับผมมีไฟ Daytime Running Light มาให้เลยนะครับอันนี้เป็นสีเทา Meteor Grey นะครับคันนี้ก็แสงจะสว่างหน่อยนะพอดีจริงๆตรงนี้มันมืดนะครับแล้วมันย้อนแสงผมก็เลยปรับแสงขึ้นนะครับสีจริงๆจะเข้มดุดันมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบรูปไว้ให้นะครับที่ท้ายคลิปแต่ว่าตอนนี้ผมพามาชมนะครับความหล่อดุดันจัดเต็มนะฮะของคันนี้เป็นรุ่น Wildtrak นะครับเกียร์6 สปีดนะฮะ6 สปีดนะครับ เกียร์ออโต้เนาะตัวนี้นะครับเพิ่มแพ็ค 50,000 บาทนะครับ ดูด้านนอกนะฮะจะรู้ได้ไงว่าเพิ่มแพ็คนะครับผมก็คือดูจากตรงนี้มีออปชั่นนะครับกล้องรอบคัน กล้องรอบคันมาให้นะครับผม นี่เลยนะครับก็จะประมาณอย่างนี้เนาะมีกล้องรอบคันมีระบบเปิดเข้าไปชมด้านในนะครับผม ด้านในนะฮะ ด้านในจะมีตัวเบาะ ปรับไฟฟ้ามาให้เลยนะครับในรุ่นในแพ็กเกจตัวนี้นะฮะคือซื้อรุ่นธรรมดานะครับแต่ว่าเพิ่มแพ็กเกจตัวท็อปนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เน้นใช้งานจริงนะครับอยากได้ความสะดวกสบายนะฮะของรุ่นนี้คันนี้นะครับผมส่วนด้านในนะฮะ Wildtrak ตัวนี้ก็จะมีเย็บตัดด้วยด้ายสีส้มนะครับแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมพอดีแสงมันย้อนนะฮะแสงจริงนี่ฮะเบาะสีจะเข้มประมาณนี้นะครับผม เข้มประมาณนี้เข้มกว่านี้นิดนึงนะฮะโอเคผมพาชมเนาะ ว่าพร้อมกับที่เปิดแบบใหม่นะครับที่เปิดแบบใหม่จะเป็นแบบกดอย่างนี้นะครับ กดด้านในอย่างนี้นะครับเพื่อเปิดปิดประตูนะครับเพื่อเปิดประตูนะครับผม ส่วนตรงนี้นะฮะเป็นตัวกระจกเนาะอันนี้ติดฟิล์มไปแล้วนะครับฟิล์มเป็นเซรามิก Hi-Kool นะครับผม โอเคตรงนี้เป็นตัวปรับกระจกนะครับปรับพับกระจก ล็อกปลดล็อกประตูนะครับผม แล้วก็ส่วนของตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงปรับเอนได้เลยนะครับผมเลื่อนสไลด์หน้าหลังได้เลยนะครับเป็นไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะฮะสำหรับแพ็กเกจรุ่นท็อปตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นปุ่ม push start เดี๋ยวนะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับผมปุ่ม push start นะครับนี่ครับระบบปรับไฟอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ พวงมาลัยนะฮะ multifunction นะครับผมเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับหุ้มหนังด้วยนะครับ ตัดด้วยด้ายสีส้มนะฮะ โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นตัวจอเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค ผมพาชมคร่าวๆคร่าวๆก่อนนะครับผมในส่วนของจอตรงนี้ นี่ครับจอไซส์ใหญ่มาเลยนะครับ เป็นตัวจอของรุ่นท็อปนะครับ ที่รองรับ กล้องรอบคันนะครับผม ที่รองรับกล้องรอบคันนะครับ แอร์ออโต้แยกซ้ายขวานะครับผมแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ สำหรับ Wildtrak นี้นะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับผม นี่ครับ เบาะหนัง ตัดด้วยด้ายสีส้มแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้โอเค อันนี้ก็จะมีแถมตัว พรมกระดุมแล้วก็พรมแท้อยู่ด้านล่างนี้นะครับ อยู่ด้านใต้นี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของ ฝั่ง ผู้โดยสารด้านในนะครับ โอเค ตัวนี้จะมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะครับผมแอร์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใน ถ่ายจากด้านหลังไปด้านหน้าเดี๋ยวนะครับ นี่ครับผมโอเคนะครับผมโทษทีครับเมื่อกี้อุปกรณ์ขัดข้องนิดหน่อยนะครับผมก็นี่เลยนะครับผมในส่วนของด้านหน้าภายในนะครับผม เป็นเบาะหนังอันนี้หุ้มพลาสติกนะครับขึ้นคันนี้ไปส่งที่หนองคายนะครับผมเดี๋ยวมีเทรลเลอร์มารับนะครับช่วงบ่าย 2นี้นะครับผม ผมก็มาขออนุญาตลูกค้าทำการรีวิวก่อนนะครับผมสำหรับ Wildtrak Next Gen Ranger คันนี้นะฮะ เกียร์6 สปีดเพิ่มแพ็คตัวนี้นะครับผมมุมอาจจะแคบนิดนึงนะฮะ มุมอาจจะแคบนิดนึงเนาะ นี่ครับ ตัวไฟท้ายนะครับสำหรับส่วนของรีวิวนะฮะรีวิวรุ่นนี้นะครับ ในที่กว้างๆในที่บูธนะครับผมจะมีลงอีกคลิปอีกอยู่นะครับผมก็ฝากเข้าไปดูด้วยนะครับเดี๋ยวผมขึ้น ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมนี่ครับมี กล้องตัวหลังนะครับประมาณนี้นะฮะโลโก้ฟอร์ดเนาะ ตอนนี้มุมเขาจะแคบนิดนึงแต่ก็เปิดฝาท้ายให้ดูได้นะครับ ฝาท้ายเปิดมาอย่างนี้นะครับมีไลนเนอร์มาให้พร้อมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในส่วนของกระบะตัวนี้นะครับจะมีตัวปลั๊กไฟมาให้นะฮะ ไฟ AC นะฮะผมตัวนี้สามารถพ่วงใช้งานได้นะครับ ใช้งาน outdoor นอกสถานที่ได้เนาะ นี่ครับผม โอเคสวยๆเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ล้อตัวนี้นะครับจะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะฮะซีรีส์ยางนะครับ25565 R18 นะครับเป็นล้อ18นะครับ ล้อศูนย์แท้นะฮะแล้วก็เป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับตัวนี้จะมีดิสเบรกด้านหลังด้วยนะครับ ช่วงล่างแบบใหม่นะครับสำหรับตัวนี้ขับได้ดีเลยนะฮะ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญก็คือตรงนี้เลยนะครับที่เหยียบขึ้นด้านหลังนะครับผมไม่ต้องเหยียบล้ออีกต่อไปแล้วนะฮะต่อไปนี้เราสามารถเหยียบตรงนี้ขึ้นเพื่อที่จะหยิบของหรือจะปีนอะไรอย่างนี้ครับได้เลยเนาะ มีซุ้มล้อแบบเล็กมาให้แบบนี้นะครับ ซุ้มล้อมาให้เลย4ล้อเลยนะครับสำหรับ Wildtrak แบบนี้เลยนะครับสำหรับคนที่เน้นใช้งานกันนะครับผม โอเค ตัว เดี๋ยวผมพาชมนะครับ โอเคในส่วนของตัวบันไดข้างนะครับบันไดข้างก็เป็นประมาณนี้เนาะ ที่ให้ชมพาชมไปแล้วนะครับ โอเค มาดูของฝั่งคนนั่งด้านหน้าบ้างนะครับผม ฝั่งคนนั่งนะครับด้านข้างก็จะเหมือนกันนะครับ ปุ่มการใช้งานตรงนี้แค่จะไม่มีเฉยๆนะฮะก็จะอยู่ควบคุมฝั่งคนขับเนาะโอเคตัวเบาะที่ผมแจ้งไปนะฮะออปชั่นพิเศษนะครับตัวนี้ออปชั่นแพ็ครุ่นท็อป มีระบบปรับไฟฟ้ามาให้หมดเลยนะครับทั้งคู่หน้าเลยนะฮะทั้งคนนั่งและคนขับนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้มีที่วางแก้วให้แบบนี้ครับพับเก็บได้ไม่เกะกะนะครับ เก๊ะมี2ชั้นนะครับผมตัวนี้มี สกรีน Wildtrak เอาไว้นะฮะเก๊ะมี2ชั้นชั้นบนตรงนี้เก็บของได้นะฮะ แล้วก็มีชั้นล่างตรงนี้อีกนะครับผม โอเค ในส่วนของที่วางแก้วนี่ครับก็จะมี2จุดอย่างนี้นะฮะตรงนี้เนาะตรงนี้จะเป็นที่แท่นชาร์จไร้สายนะครับ รองรับนะครับAndroid Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับผมตัวนี้นะฮะ สามารถซิงค์ iPhone ได้โดยไม่ต้องใช้สายเลยนะครับสะดวกสบายมากๆนะฮะตัวของช่องเก็บของตรงที่เท้าแขนนี่ก็กว้างแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับใช้งานได้อเนกประสงค์เนาะเพราะว่าพื้นที่มันกว้างแล้วใส่อะไรก็ได้ที่เราเก็บไว้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนของด้านบนนะฮะด้านบน โอเคตัวนี้มีที่ใส่แว่นตาให้นะครับ นี่เลยนะครับ เปิดไฟ กระจกตัวนี้นะฮะโอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะ ยาวนิดนึงนะฮะ ทำลงบ้างนะครับเผื่อให้ลูกค้าได้ดูได้ชมนะฮะ มุมอาจจะไม่สวยหรือว่าผมอาจจะพูดผิดพูดไม่ดีอะไรยังไงไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าผมก็ยัง เป็นน้องใหม่นะฮะสำหรับ Ford อยู่นะครับตอนนี้เนาะ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ชมกันไปแล้วนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ ต้องนำรถคันนี้ไปส่งมอบที่หนองคายนะครับขึ้นเทรลเลอร์ไปเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศอัปเดตเข้าไปในคลิปให้นะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับผมก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมอัด Ford Car Shop นะครับ เซลล์น้องใหม่ประจำโชว์รูม Ford ไทยธาดานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ